สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ อ่ะเรามาดูหัวหน้าจร๊ยกันต่อครับกับบ่องานหลวง ผมบอกแล้วไง จะมาวันละสองรอบ รอบเช้าไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้เป็นรอบบ่ายนี่ แดดให้แรงเลย นี่ก็เป็นมันประมาณบ่ายสามครับ ดูความคืบหน้าไปแล้วโอ้ไปได้เร็วเห็นไหมล่ะ ไปได้เร็วเลยนะนี่ผม ยืนอยู่ข้างบนนะ ให้อยากให้เพื่อนๆได้ดูมุมกว้างมั่งครับ ดูแต่ข้างล่างเลยให้ดูข้างบนมั่งครับจะได้เห็นสภาพบ่องาหลวงหัวหน้าจร๊ยครับนี่ให้เห็นรอบๆเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ไปหาหัวหน้าจร๊ยด้วยกัน จะโดนอะไรอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจด้วยนะ อ่ะไปดีกว่าครับ ก่อนจะไปหาหัวหน้าจร๊ยเราไปหาเจ้าอามก่อน วันหนึ่งนี่กี่รอบครับเนี่ย
นะ
วันหนึ่งแคะประมาณกี่รอบ
ช่วงบ่ายเนี่ยไม่ได้แคะ
ยังไม่ได้แคะเลย
ใช่
นี่ยังดีใช่ไหมดินมันแห้งแล้ว
ครับ
ไม่เหมือนตอนรอบแรกๆ
ตอนแรกๆยอดมาก ตอนบ่ายก็เล่นหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยตอนบ่ายนิดหน่อยไม่เหมือนรอบแรกๆดินโคลน อ่านี่นะฮะ ขับไม่เหนื่อยเท่าไหร่เหนื่อยนี่ไอเรื่องแคะนี่แหละแคะนี่มันเหนื่อยกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันเลยฮะ อ่ะ เจ้าไรสังกัดหรือเสียเนตรเรานี่ก็ สงสัยจะอยู่นี่ทั้งวันหรือไงเนี่ย บุญรอดมารอบใดก็เห็นทุกรอบ นี่ถ่าย YouTube วันหนึ่งเอากี่คลิปเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปใกล้
โอ้นึกว่าหาใครมา
ไอ้ที่ว่ากล้องสั่นๆไม่ใช่อะไรนะ ผมขี่มอไซค์ไปด้วยถ่ายไปด้วยนี่มันเลยสะเทือน อย่าหาว่าเอ้าเฮียสามือสั่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะผมขี่มอไซค์ครับ อ่ะจอดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปคุย วันหนึ่งวันวันหนึ่งนี่จะเอากี่คลิปครับ
โอ้ผมนี่ต้องหลายคลิปก็อยู่แต่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนเลย ไปไม่ได้
<laughs> มาทุกรอบก็เห็นพี่เนตทุกรอบเลย
นั่งเฝ้าเลยครับ นั่งเฝ้าแถวนี้เลย
ตาไม่ได้ดันเลยเลย
รอ
อ๋อรอดันอยู่ในบ่อ ไอ้หน้างานนี่เขามีรถไถชาวบ้านช่วยกันอันนี้ลงไหนวัดป่ะ ไปลงอยู่วัด
เขาบริจาค
โอ้ดินตรงนี้รู้สึกว่าจะสวยนะ แห้งเลยตรงนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันหนึ่งวิ่งหกคัน คันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบสามสิบเที่ยวนี่ก็ โอ้วันละร้อยกว่าเที่ยวเลยเนี่ย อ่ะเจ้าอาร์มทำไมมาทางด้านนี้ล่ะ จะขอลองขึ้นด้านนี้หรือไง โอ้ถ้าขึ้นได้สุดยอดเลยนะ ถ้าขึ้นด้านนี้ไม่เหมือนเขานะ ทำไมไม่หันหน้ามาใส่ดินเหมือนเขาล่ะ เสียงรถไถนี่เหมือนเฟืองท้ายเจ้าหอนยังไงไม่รู้นะ อ้าวขี่ไปแล้วขี่ไปทำทางแล้ว โอ้โหโอ้โหเจ้าเล็ก เจ้าทะเลซ่า เอานี่จริงๆหรือไงเนี่ย ฮะเจ้าอาม จะขึ้นทางด้านนี้เลยเหรอ โอ้ถ้าขึ้นได้นี่สุดยอดเลยนะ อย่าเดี๋ยวเราคอยมาดูติดตามกันว่า เจ้าอามเรานี่จะขึ้น ทางด้านนี้ไหมเห็นกลับหัวมาทางด้านนี้แล้ว เนี่ยครับบรรยากาศ ตอนบ่ายๆบ่ายสามโมงกว่า ประมาณบ่ายสามโมงกว่านี่แหละเกือบจะสี่โมงนะครับ ก็จะเริ่มหนาวอีกแล้ว เย็นนี้ สงสัยผมจะไม่เอาชีวิตกับน้ำหรอกกับน้ำสองขัน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเสี่ยงไหม โอ้มันหนาวจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเจ้าอาร์ม จะไปทางนี้เลยเลย จะโชว์ความแรงนี่เลย อ่ะเคลื่อนตัวไปเรื่อยตัวไปเรื่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะซูมเลยดีกว่า ซูมไม่เห็นกันจะชัดเลย ดูความแรง ดูดิ จะขึ้นจริงๆนะน่ะ โอ้ หรือขึ้นมาหลายรอบก็ไม่รู้นะ แต่บุญรอดเพิ่งเห็น โอ้โอ้ โอ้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 ย โอ้ยหัวหน้าโจยเนาะ ไอเราก็จะให้เขาดู รถหกล้อขึ้นหน่อยมาด้านหลังไหม โอ้ย ดีนะ รู้สึกว่าอะไรมันมาข้างหลังข้างหลังว่าแล้ว เผลอไม่ได้มาถ่ายยูทูบหัวหน้าโจยนี่ผมเผลอไม่ได้นะ สติสัมปชัญญะต้องครบ นี่เอาให้ดูทางนี้ก่อนโอ้ยอุตส่าห์จะให้เพื่อนๆดูในการหกล้อไต่ขึ้นไปเลยแบบชันๆครับ โอ้ขึ้นมาหลายรอบแล้วมั้งแต่บุญรอดเพิ่งเห็น ทางด้านนี้ก็แกล้งผมอีกเลยไม่เห็นสุดขึ้นไปสุดเลย เนาะ วันวันหนึ่งนี่ถ้าไม่ได้แกล้งคนนี่คงนอนไม่หลับหัวหน้าจร๊ยเนี่ย แกก็เป็นคนขี้เล่นนี่แหละครับธรรมดาบุญรอดไม่เคยโกรธนะ ชอบด้วย อย่าพูดไปให้หัวหน้าจร๊ยรู้ล่ะ ว่าเฮียสาชอบให้แกล้ง ไม่คือว่าแกล้งไม่เป็นไรหรอกครับแกก็หยอกเล่นไปงั้นแหละแต่บางทีมันก็เสียว บางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกัน ดูเฉพาะฟันนี่เห็นไหม อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด ถ้าเอาแตงโมมาสับเนี่ยโห อ่าอ่าอ่า จะบอมเลย อย่านะ อย่าบอมนะ เคยโดนจังๆครั้งหนึ่งบุญรอด เสื้อผ้านี่เปียกไปหมดเลย ช่วงแรกๆไงถ่าย YouTube พอตอนหลังมาชักรู้แนวแกแล้วพยายามหลบๆแกหน่อย อ้าวเจ้าล็อกของคอย ไม่เห็นหน้าเลยนะวันนี้ เป็นไงบ้างครับหนาวกันไหม แต่อีสานนะครับบุรีรัมย์นี่หนาวนะ หนาวจนหดหมดแล้วครับ อะไรหดก็ไม่รู้อะคำยังไม่เจอเลย หนาวไปหมด เย็นนี้ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงกับน้ำหรือเปล่าชีวิตบุญรอดนี่ แต่เวลาบ้านมีน้ำอุ่นอาบอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบ ชอบเย็นๆนี่แหละสาดโคมโคมโคมแล้วเลย จบ ไม่รู้ว่าหกล้อจะมาร่วมหรือเปล่า จะมีหกล้อคันไหนมาอีกหรือเปล่า แต่หัวหน้าจร๊ยเคยบอกผมว่าจะมีหกล้อมาอีก อ้าว อ๋อไม่เป็นไรหรอกรถบริษัท ตักน้อยๆก็ได้ สงสารเจ้าล็อกคองคอยนี่แหละแรงน้อยกว่าเพื่อนในบรรดาหกล้อหกคันเนี่ย ตักน้อยก็ไม่เป็นไรหรอกรถบริษัท อ่าสับสับ สับให้ละเอียด อ่า แล้วเมื่อไหร่จะล้างกระจกเนี่ยมองเห็นอยู่เลย กระจกนี่ลายฟอยไปหมดแล้วนะ อ่าอ่าอ่า รู้ว่าบุญรอดเย็บมาเอ๊จะมาแกล้งผมรู้ผมเลยหลบมานี่ เพราะว่ามันใกล้น้ำ ผมถึงบอกไงมาหาหัวหน้าจร๊ยนี่ต้องมีสติสัมปชัญญะครบนะ อย่าเมอลอยไม่ได้ รู้เลยเมื่อกี้บุญรอดว่าจะเดินไปตรงนู้นต่อเห็นว่ามันมีน้ำหลบดีกว่า หลบมาด้านนี้ดีกว่าอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดินมาอีกแล้ว ขี้เล่นอย่างเงี้ยไม่น่าละเจ๊พึ่งถึงได้หลงได้รักแท้ หัวปากหัวปั๊ม ก็เพราะว่าเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้นี่เอง อ่ะชูรอไว้งั้นแหละ ใกล้จะเลิกงานแล้วอีกชั่วโมงหนึ่ง อ่ะมาแล้วมาแล้ว เจ้าโชคนิธิ ไม่รู้อยากจะถามเหมือนกันเลยหุ่นอวบๆอันๆอย่างเงี้ย หน้าหนาวนี่หนาวกว่าเขาไหม น่าจะไม่เกินสิบวันนะ งานหลวงของหัวหน้าจร๊ยนี่เท่าที่บุญรอดดูนะ น่าจะไม่เกินสิบวัน น่าจะเสร็จ ทีนี้ก็ไปล่องานหลวงอีกตัวหนึ่งไองานหลวงตัวนั้นบ่อสามไร่ไอ้นี่ห้าไร่นะฮะ นี่แหละครับ ระดับความลึกก็อยู่แค่นี้แหละ อย่างที่หัวหน้าจร๊ยบอกเมตรห้าสิบ อ่ะบีบแต่แล้ว เดี๋ยวขอฟังเสียงท่อหน่อยจะลั่นไหม เพราะว่าตรงนี้มันนืดๆหน่อย อ่า ลั่นหน่อยๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดดั้มทีม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมสวัสดีครับ